โอ้เดือดๆอีกแล้วเดือดอีกแล้วนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อลุงดำนะว้าวก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำ โอ้โห
ฟ้า
สวัสดีครับลุงดำ
ฟ้าบัดดี
อันนี้อันนี้มันมันได้ได้ที่ยังเนี่ยพร้อมพร้อมพร้อมขายยังได้ที่ยังเนี่ย
หา ในนี้ยังครับในนี้ยัง
รออีกแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ในนี้ประมาณสองชั่วโมง
โอ้อีกสองชั่วโมงเลย
ชั่วโมง
นี่ อันนี้เขาตุ๋นแบบที่นี่เลยนะเขาไม่ได้ตุ๋นเอาไว้นะคือแบบทำไปด้วยขายไปด้วยแล้วส่วนที่มันสุกแล้วก็มีนะนะครับส่วนที่พร้อมขายคือด้านโน้น นี่ครับสี่หม้อเลยวันนี้นะสี่หม้อ
เกาเหลาแห้งแล้วเกาเหลาแห้ง
นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อดำหน้าสถานีรถไฟ
หายไปไวหายไปไว
ชุมพรนะครับนี่ครับนี่บางคนว่าอยู่ตรงไหนนี่สถานีรถไฟชุมพรอยู่นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นปาป้าชุมพรใครนี่เขาจะรู้นะฮะแล้วก็เดินข้ามถนนมาตรงนี้เจอร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำอยู่ตรงนี้เลยนะโอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูว่าตุ๋นไฟมันแรงแค่ไหนนะ เนี่ยกำลังเดือดปับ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 อย่างนี้เลย
ก็มะนาวเลย
เป็นเตาถ่านนะเป็นเตาถ่านเนี่ย เตาถ่านนะฮะ ใช้เตาถ่านนี่ไฟแดงๆข้างล่างนี้ มันถึงจะตุ๋นเข้าเนื้อ ได้ดี คนแน่นทุกวันนะสำหรับร้านนี้นะฮะ ใครอยากกินให้มาช่วงนี่แหละเก้าโมงสิบโมงวันจนถึงเที่ยงถึงบ่ายเนี่ย เนี่ยดูคนข้างในเพียบเลยนะ โอ้ นี่ครับเกาเหลา
เกาเหลาแห้งเกาเหลาแห้ง
นี่เกาเหลาแห้งเหรอ
เกาเหลาแห้งสูตรนายดำ
โอ้นี่จานชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาท
ก็เอาเกาเหลาแห้งสูตรนายดำเจ็ดสิบบาท
เอาน้ำซุปเลยเอาน้ำซุป
โอ้มีเกาเหลาแห้งเกาเหลาน้ำนะ นี่
เกาเหลาแห้งนี่คนกินเยอะ
อ๋อเกาเหลาแห้งคนกินเยอะเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลย ดูดูดูหม้อเดือดๆเลยตรงนี้ ขายมาหลายสิบปีแล้วนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายดำอยู่ตรงนี้นะ นะครับ เนี่ยผมมาชุมพรที่ไรผมแวะมากินประจำนะแล้วก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วย
ข้างในก็คนเต็มหมดแล้ว
คนแน่นมันแล้วเนี่ยเก้าโมงเองเก้าโมงกว่ายังไม่ถึงสิบโมงทีคนแน่นแล้ว
พี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ไหม
นี่ครับ มีทั้งชาวบ้านมีทั้งข้าราชการมากิน นี่อัปเดตให้ดูเลยนะครับเดือนมีนาใหม่ๆนี่เลย เดือนมีนาคมแล้วนะครับช่วงนี้นะ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับโควิดก็ save ตัวเองนะนะครับ นี่บางคนก็จะสั่งเป็นเส้น เส้นเล็กเส้นใหญ่นะ ลูกชิ้น ที่นี่เขาจะทำให้เป็นเอ่อเป็นเป็นน้ำตกเลือดนะแต่ก็เป็นเนื้อเอ่อเป็นตุ๋นมาแล้วเนาะนะครับเป็นน้ำซุปตุ๋นมาแล้วนะ อ๋อมีมีมีอ๋อมีด้วยเหรออ๋อมีด้วย
เลือดน้ำตกมีน้ำตก
อ๋อน้ำตกน้ำตกน้ำตก
แยกต่างหากแยก
อ๋อแยกต่างหากใช่ไหม
ใครไม่กินน้ำตกก็ได้
อ๋อมันจะออกสีดำๆหน่อยนึงนี่อ๋อสรุปว่ามีเลือดเนาะนึกว่าไม่มีเลือดนะฮะ
อาริโต้
เป็นเนื้อตุ๋นแล้วก็มีเลือดน้ำตกอ่ะ เป็น เป็นเป็นเป็นเลือดหมูหรือเลือดเนื้อเลือดเลือดวัวเลือดวัวอ๋อเป็นเลือดวัวนะ
วัววัว เล็กแห้ง
ลุงดำบอกว่าเป็นเลือดวัวนะฮะ
เล็กแห้ง น้อยก็
นี่ครับ นี่เส้นเล็กแห้ง เขามีเทคนิคการจำได้ดีมากเลยเนาะลูกค้าสั่งไม่รู้กี่ กี่สิบอย่างกี่สิบชามนะ
ไม่แห้งอ่ะ
แกก็จำได้หมด
ไม่แห้งก็ไม่ไหนแล้ว
เดี๋ยวไปดูตู้ด้านหน้าก่อน
เอาแห้ง เอาแห้งเท่าไหร่นะ
นี่ นี่ด้านหน้าร้านนะ อ่าจะรับออเดอร์ด้านนี้กับเราเนื้อเปื่อยลูกชิ้นอ๋อนี่นี่อันนี้บัตรคิวเฉพาะใส่ถุงนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีบัตรคิวนะครับนี่รับบัตรคิวด้านนี้ใครที่จะใส่ถุงกลับบ้านเนาะ ราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับห้าสิบบาทเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยห้าสิบรวมมิตรหกสิบพิเศษเจ็ดสิบอ่าเกาเหลา ข้าวเปล่าเกาเหลาหกสิบ ข้าวเปล่าสิบบาทนะนี่ อันนี้เป็นเนื้อสดลูกชิ้น เนื้อสดลูกชิ้น ตับ นี่ครับ ว้าว ส่วนใหญ่คนจะกินเนื้อตุ๋นเนาะ
เราผ้าเช็ดได้ไหม
ลูกค้ากินเนื้อตุ๋นกันเยอะมากเลยนะครับร้านนี้มันขึ้นชื่อเลยเนื้อตุ๋น
อ่าโต๊ะสองเหรียญ
นี่เขามีบินนะ
อ่ามีตับเอ็น
มีตับเอ็น
ขอตับด้วยตับหมด
<laughs> ขอตับด้วยตับหมด
ขอข้าม
อ๋อชามมาแล้วชามมาแล้วมาเป็นชั้นๆนี้เลย ชามมาเป็นชั้นๆนี้เลย ขายวันละหลายหลายร้อยชามเลยนะวันหนึ่งนะ เยอะเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวไปแอบส่องตรงหม้อนู้นด้วยลุงดำเขาตักเนื้อเอาตรงนู้นมันใช้ได้แล้วตรงนู้นมันจะเปื่อยแล้วนะตรงนี้คือกำลังตุ๋นอีกสองชั่วโมงเขาบอก
เอ็น เล็ก พี่วันนี้ทานนี้ต้องชุดป่ะ
อ่าได้อยู่
ทานนี้ต้องชุดนะ
สักสักสักครู่ก่อนครับ
ครับ
นี่ครับ
เพราะว่าจดของพรุ่งนี้ได้กับเรา
เดี๋ยวคอยดูนะช่วงเที่ยงนะไม่มีที่นั่งเลยนะครับนี่ เดี๋ยวไปส่องเนื้อตุ๋นตรงนี้ก่อน นี่ นี่ครับเนื้อตุ๋นตรงนี้นี่ดูคนก่อนเต็มร้านแล้วตอนนี้ อันนี้คือเปื่อยแล้วนะอันนี้เปื่อยแล้ว นี่อันนี้อันนี้คือเปื่อยแล้ว นี่ ชุดนี้คือชุดนี้คือเปื่อยแล้ว นี่ครับแล้วก็อันนี้ตุ๋นไว้สำรองอีกสองหม้อใหญ่ๆนะ เป็น เนื้อตุ๋นนะฮะ เนื้อสดลูกชิ้น เนี่ยผู้คนเพียบเลยนะ
ก็มีรวมนะ
พี่ขอบคุณมากนะคะ พี่ดำบ้านอ้อนมาจ่ายตังค์แล้วนะ
อืม อ่านี่เล็กเช็ดถั่วใส่เนื้อมาใส่เนื้อมา จดจดของพี่ไปด้วยของพี่ก็ชุดนะ
เอ็นไม่ได้ป่ะ
เล็กชิ้นก็ไม่ตัด ตากินนี้ใส่ถุงอ่ะ
อะไรจ้า
กินนี้ไม่ต้องใส่บัตรคิวกินนี้ไม่ต้องใส่ไปนั่งนั่งในเลยดูตาด้วย
ตอนไหนว่างนั่งได้เลยครับ
อืมก็กินนี้ไม่ต้องใช้บัตรคิว
บัตรคือเฉพาะใส่ถุง
เฉพาะใส่ถุงอย่างเดียว มาเล็กกินนี้มีผัก ยังไม่เห็น
ไม่ได้หยุดมือเลยนะครับคือยาวๆเลยนะ
ยังไม่เห็นเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่เปิดร้านนี่ถ้าลุงดำได้ลงมือแล้วเนี่ยลูกค้าจะเข้าแน่นเลยนะครับลูกค้ากินเสร็จแล้วก็ พออร่อยแล้วก็บอกต่อกันไปต่อกันมาก็คนแห่มากินเพียบตอนนี้นะ ขายดิบขายดีนะช่วงบ่ายๆนี่ก็จะหมดแล้วนะครับยังไงใครอยากกินก็มาช่วงสายๆเนี่ยจนถึงประมาณเที่ยงเที่ยงแล้วบ่ายอ่อนๆนะ
อ่าจดจดโต๊ะตายังคงให้โต๊ะตาดูตาจะเดินเข้าไปเมื่อกี้
นี่น้ำตกครับ
มีตับแอนกินต่อ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ว่าราคาไม่ถึงหลักร้อยนะเป็นหลักสิบนะครับ ยังราคา เดิมๆอยู่นะฮะ ห้าสิบหกสิบพิเศษนี่ถึงจะเจ็ดสิบนะจานใหญ่ๆเลยนะกินกันแบบจุกเลยนะฮะ นี่ เนื้อตุ๋นคนสั่งเยอะ
เปิดได้หนึ่งเปิดเปิด
มีน้ำตกด้วยอ่า
กินต่อเลยอ่ะ กินต่อโต๊ะไหนอันนี้หนึ่งไม้เห็น เอานี่
มีชิ้นสด
รอบหนึ่งนี่บินมาสุดท้ายอย่างที่มันบินมันหล่อน
สองฟ้าหนึ่งพิเศษ
รวมพิเศษนะ ผมคอยช่วยยืนเป็นเพื่อนมันคงจะได้เร็ว
สองฟ้าหนึ่ง
รวมพิเศษนะ กรองน้ำซุปมา อ่านี่อะไรนะกะเหลาเปื่อยแล้วก็กะเหลารวมไม่ชิ้นบะหมี่รวม
นี่เติมน้ำซุปครับ น้ำซุปต้องเติมนะครับนี่เติมแล้ว
น้ำอีกถังนึงใครเอาถังไปไหนด้วย
ฮะ
ถังถังถังบะหมี่หมู
ถังเอาไปอยู่ ถังเออพี่แบ๊ถังน้ำไปนั้นยกถังยกน้ำให้หน่อยเด้
อ๋ออยู่นี่ป่ะ
เอ๊ะลูกชิ้นอยู่ไหนนี่
ใส่
ไม่ได้ใส่
อ่ะเปลี่ยนได้ไหม บอกหม้องอกได้งอกหมด
เดี๋ยวแบ๊มาว่าข้างตะดังด้วย
อ่าเหลาสอง เหลาเปื่อยเหลารวม อืม อ่ะเปิด
ฟ้าให้มาเลยเจ็ดสิบป้าไม่ได้กินดิ
อืม
สีฟ้าหนีตำรวจ
ก็พี่ตำรวจไปยัง
ใส่ถ้วย
เปื่อยอย่างเดียวนี่หว่าไอ้คงไอ้เพื่อนนั่นอะไรก็
ด้วยนั้นนะรวม
รวมนั่นนี่เปื่อยอย่างเดียว ได้กินก๋วยเตี๋ยวยัง
หกเจ็ดแปด
อ่ะเปื่อยอย่างเดียวอ่ะ
สีฟ้าทั้งหมดสามถ้วยหนิง ไปก่อน
พี่ตำรวจมีกระเหลาได้ยัง
อืม
เอาเลยอ่ะ ไม่ไม่ชีไม่ชี
อันนั้นของตำรวจ
กระเหลารวมเบอร์หกสี่ถุงเหรอ สี่ถุง